คอร์ดรีวิว สนับสนุนโดย น้ำดื่ม Chang
Course Review วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ จุดหมายของเราในวันนี้ก็คือสนามกอล์ฟแหลมฉบัง International Country Club นะครับ เราจะไปดูสภาพความพร้อมของสนามแหลมฉบัง International Country Club ว่ามีความพร้อมมากเพียงใดนะครับ เพราะว่าสนามแห่งนี้ครับจะใช้เป็นสังเวียนในการแข่งขันรายการ Chang TAT Thailand AM Tour สนามที่ สี่ ของภาคตะวันออกครับ สนามกอล์ฟแหลมฉบัง International Country Club นะครับออกแบบโดยโปรกอล์ฟสุดยอดของโลกคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือแจ็คนิคลอสครับ โดยออกแบบให้สนามแห่งนี้มี สาม แบบตามลักษณะความแตกต่างของภูมิประเทศนั่นเองครับ ก็คือ Course A Mountain Course นะครับ เป็นสนามกอล์ฟ เก้า หลุมแรกที่อยู่รายล้อมด้วยภูเขานะครับ เนินเขามีแท่นทีออฟอยู่บนภูเขา แล้วก็มีแฟร์เวย์ลัดเลาะไปตามเชิงเขา มีความยาว สามพันสี่ร้อยสี่สิบหก หลา พาร์ สามสิบหก ครับ ส่วนคอร์ส B นะครับก็มีชื่อว่า Lake Course นะครับ เป็น เก้า หลุมเรียบอ่างเก็บน้ำนะครับ จะมีน้ำเข้ามาเป็นส่วนประกอบ และน้ำนี่แหละครับ เป็นอุปสรรคชั้นดีเลยครับ และก็มีทะเลสาบลำธารมีความยาว คอร์สนี้นะครับ มีความยาว สามพันสี่ร้อยสิบเก้า หลา พาร์ สามสิบหก ครับ คอร์ส C นะครับ หรือว่า Valley Course เป็นเก้าหลุมสุดท้ายนะครับ อยู่ท่ามกลางหุบเขาทุ่งหญ้าและบ่อทราย สวนดอกไม้ที่ร่มรื่นนะครับ มีความยาว สามพันหกร้อยสิบเก้า หลา พาร์ สามสิบหก ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เราจะใช้คอร์ส B และคอร์ส C นะครับ ก็จะทำให้ระยะมีรวมกันนั้นถึง เจ็ดพันสามสิบแปด หลา พาร์ เจ็ดสิบสอง ครับ โดยแนวคิดในการสร้างสนามนั้นนะครับ ผู้บริหารสนามต้องการที่จะสร้างสนามกอล์ฟที่รบกวนธรรมชาติให้น้อยที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทุ่งหญ้าหรือว่าทะเลสาบที่มีอยู่แล้ว ก็จะจับมาวางเป็นส่วนประกอบของสนามไปเลยครับ จากความทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับทำให้สนามแห่งนี้เป็นสนามที่มีความสวยงามในระดับ ห้า ดาวเลยทีเดียวครับ สนามแห่งนี้มีพื้นที่โดยรวม เจ็ดร้อย ไร่นะครับ จากพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ โดยแฟร์เวย์และกรีนนะครับ จะใช้หญ้าพันธุ์เบอร์บิวด้านะครับในการปูพื้นแฟร์เวย์และพื้นกรีนครับ จากความต้องการที่จะสร้างสนามกอล์ฟที่มีคุณภาพระดับสากลเพื่อให้เป็นสนามกอล์ฟที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ และเป็นหนึ่งในสนามกอล์ฟชั้นนำของโลก จึงไม่แปลกที่จะเห็นเหล่านักกอล์ฟจากต่างประเทศเดินทางมาออกรอบที่สนามแห่งนี้จนชินตา สำหรับนักกอล์ฟที่ไม่มีเวลาว่างในช่วงกลางวันนะครับ สนามแห่งนี้ก็ได้จัดให้มีบริการไนท์กอล์ฟนะครับ ซึ่งถือเป็นแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเลยนะครับ ที่สำคัญสนามแห่งนี้ยังมีคุณภาพเทียบเท่าสนามกอล์ฟระดับนานาชาติ ตรงตามมาตรฐานของ ยู เอส จี เอ นะครับ สามารถใช้จัดแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของ ยู เอส จี เอ ได้ครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับท่านนักกอล์ฟที่เข้ามาสมัครการแข่งขัน Chang TAT Thailand AM Tour สนามที่ สี่ ภาคตะวันออกเลยทีเดียวครับ สนามกอล์ฟแหลมฉบัง International Country Club มีหลุม Signature Hole อยู่ที่หลุม สอง คอร์ส C นะครับ ก็คือ Valley Course นั่นเอง ถือว่าเป็นหลุมที่มีระยะค่อนข้างไกลพอดูเลยครับ เพราะระยะจากแท่นทีสีน้ำเงินนั้นมีระยะถึง ห้าร้อยสิบห้า หลาเลยทีเดียวครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าหลุมนี้เป็นหลุมพาร์ห้าครับ มองออกไปจากแท่นทีออฟนะครับ จะเห็นทางด้านขวานั้นเป็นแนวป่าตลอดทั้งแนวเลยครับ ส่วนทางด้านซ้ายนั้นก็ไม่น้อยหน้านะครับ เพราะขนาบไปด้วยอุปสรรคน้ำตลอดแนวด้านซ้ายเลย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ผู้ออกแบบสนามยังได้วางอุปสรรคที่เป็นน้ำไว้ทางด้านหน้าหลุมอีกต่างหากนะครับ เอาละครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร คุณนาราจะมีคำแนะนำวิธีเล่นกับหลุมนี้อย่างไร ติดตามชมกันครับ
หลุมที่จะพามาแนะนำในวันนี้นะครับคือหลุมสองนะครับ พาห้านะครับระยะจากแท่นน้ำเงินตรงนี้นะครับห้าร้อยสิบห้าหลานะครับเรามาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการเอาชนะหลุมนี้ได้อย่างไรครับ
เอาละครับ คุณนาราบอกว่าจะวางไว้ที่ระยะ สองร้อย หลานะครับ เพราะว่าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นั้นมีน้ำขวางอยู่ กะจะให้ทีเดียวนั้นข้ามน้ำไปเลยครับ จะดูซิว่าจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้หรือเปล่า แหมท่าเหล็กนั้นกินขาดเลยนะครับ คุณนาราครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมไปโชว์วงกันได้เลยครับ เอาลูกพุ่งไปแล้วครับ เราไปดูกันว่าลูกนี้จะไปตกตรงไหนครับ
ครับ สำหรับช็อตแรกนะครับผมได้เข้ามาอยู่ที่ระยะประมาณสองร้อยสามสิบหลานะครับอยู่ในแฟร์เวย์ด้านขวานะครับซึ่งช็อตที่สองนะครับก็ยังมีน้ำขวางหน้าอีกอีกอีก อีกบ่อหนึ่งนะครับมีมีลำธารขวางอีกทีหนึ่งนะครับผมเลือกที่จะใช้หัวไม้สามในการเล่นช็อตที่สองเพื่อให้ข้ามน้ำเข้าไปแล้วเลือกที่จะ approach ในระยะประมาณสักร้อยต้นๆนะครับมาดูนะครับ
ตั้งไว้ สองร้อย แต่ตีได้ สองร้อยสามสิบ ข้ามน้ำได้ตามที่ต้องการ ช็อตที่สองนี้คุณนารา จะใช้เหล็กสามในการตีนะครับ กะจะว่าให้ช็อตที่สามนั้นเหลือประมาณร้อยหลาเศษๆ เพื่อที่จะ approach ข้ามน้ำนะครับ สนามกอล์ฟแห่งนี้น้ำเยอะจริงๆนะครับ นึกอะไรไม่ออกก็เอาน้ำมาขวางไว้ก่อนเลยนะครับ
ก็สำหรับช็อตที่สองนะครับ ผมใช้หัวไม้สามนะครับตีเข้ามา ตอนนี้ระยะ approach ขึ้นกรีนเหลือที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าหลานะครับวันนี้ทวนลมนิดๆนะครับผมเลือกที่จะใช้ pitching wedge นะครับ ช็อตที่สาม approach ครับมาดูครับ
เอาละครับ คุณนาราจัดการ กับการตีช็อตที่สามกับระยะ หนึ่งร้อยห้า หลาด้วย pitching wedge ลูกลอยออกไปแล้วครับ ทิศทางดูดีทีเดียว ผมมี action ด้วย แม่ลูกนี้ออนนะครับ แต่ออกซ้ายมาเยอะประมาณสี่คันธงนะครับ บวกกับมีเนินคดเคี้ยวอีกด้วย จะเบอร์ดี้หรือโบกี้กันล่ะครับ ดูจากธงแล้วลมค่อนข้างแรงนะครับ พัดจากขวาไปซ้าย คุณนาราจะลืมเผื่อลมหรือเปล่าครับ ดูท่าเล่นของคุณนาราสิครับ จริงจังมากทีเดียวเลย เอาแล้วครับ ลูกกอล์ฟออกตัวไปแล้วครับ วิ่งมาดูดีทีเดียว โอ้โห แต่เบาไปนิดนึงครับ เสียดายจริงๆครับช็อตนี้ครับ คุณนาราต้องมาพัตต์เก็บเพื่อจบเกมนะครับ ด้วยการเซฟพาร์ครับ
พาร์ครับ สองพัตนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการอยู่นะครับ อยากจะมาทดสอบสนามแหลมฉบังนะครับ ก่อนการแข่งขันนะครับ ติดต่อได้นะครับที่ ศูนย์ สาม แปด นะครับ สาม เจ็ด สอง สอง เจ็ด สาม นะครับ ต่อที่เคาน์เตอร์กรีนฟรีได้หรือ marketing ได้นะครับ การตลาดนะครับ เรามีราคาพิเศษรองรับสำหรับผู้เข้าแข่งขันอยู่ครับ
คอร์ดรีวิว สนับสนุนโดย น้ำดื่ม Chang
และสำหรับผู้ที่สนใจจะลงแข่งขันกอล์ฟรายการ Chang TAT Thailand AM Tour สนามที่ สี่ ของภาคตะวันออกนะครับ อย่าลืมลงสมัครและที่สำคัญนะครับ อย่าลืมไปซ้อมกันที่สนามนี้ครับ วันนี้จะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ